นอกจากเรื่องของสุขภาพฟันเนี่ยเรายังพูดถึงเรื่องของรูปลักษณ์ของฟันเช่นกัน บางครั้งเนี่ยเวลาเรายิ้มออกมาเนี่ยแล้วถ้าฟันมันไม่ขาวหรือฟันมันไม่เรียงตัวไม่สวยงามเนี่ยมันก็จะทำให้ดูภาพลักษณ์ของเราเป็นสุขภาพไม่ดีได้ ซึ่งจริงๆถึงแม้ว่าเราจะแปรงฟันอย่างดีแล้วก็ตามเนี่ยนะครับแต่เราก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่สะอาดหรือ ความเป็นสุขภาพดีเนี่ยมันก็ยังไม่ครบถ้วน ปัจจุบันนี้มันก็จะมีวิธีการรักษาหลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดฟันที่ทำให้ฟันมันสามารถเรียงตัวได้อย่างดี ถ้าเป็นวิธีการรักษาสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นเนี่ยเราก็จะมีวิธีการที่เรียกว่าวีเนียร์นะครับหรือการสร้างตัววัสดุอุดฟันเข้ามา เพื่อเสริมให้ฟันมันมีรูปร่างสมบูรณ์นะครับมีสีที่ขาวขึ้น หรือมีสีที่ดูสะอาดขึ้น แต่ถามว่าตัวกระบวนการวิธีนี้เนี่ยมันเหมาะสมกับทุกคนไหมผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับลักษณะนะครับโดยวิธีการนี้ที่มันเหมาะสมก็คือ เหมาะสมกับคนไข้ที่1ก็คือมีฟันแตกบิ่นไปบางส่วน หรือมีฟันแตกบิ่นเยอะก็ได้ เราสามารถที่จะสร้างตัววัสดุอุดฟันเหล่านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นวัสดุอุดฟันที่เป็นคอมโพสิตหรือจะเป็นเซรามิกเข้ามาสร้างให้รอยยิ้มมันเกิดขึ้นใหม่ ที่เหมาะสมสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับหรือในกรณีที่มีฟันห่างเล็กน้อย หรืออาจจะมีฟันเกเล็กน้อยเนี่ยวิธีนี้ก็สามารถช่วยได้เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่มาเสริมกับการจัดฟันได้ แต่ว่าไอ้ตัวกระบวนการเหล่านี้เนี่ยมันก็ยัง มีความไม่สมบูรณ์อยู่นะครับ อย่างเช่นในกรณีที่สมมุติว่าถ้าเกิดเราต้องการสร้างรอยยิ้มใหม่ให้กับคนไข้ท่านหนึ่งเนี่ยบางครั้งตัวคุณหมอเองเนี่ยครับก็ไม่ได้เข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนไข้ต้องการอะไรได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบางคนชอบฟันเขี้ยวที่มันแหลมหรืออาจจะทู่หน่อย หรือความยาวฟันที่มันยาวหรือสั้นลงไปหน่อย แต่ละคนก็มีความแตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นเรื่องของความสวยงามเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ด้วยตัวคนเดียว มันต้องขึ้นอยู่กับทั้งคุณหมอเอง สถานการณ์ของรอยยิ้ม สถานการณ์ของฟัน แล้วก็จริงๆก็คือตัวบุคลิกภาพของตัวคนไข้ แต่ละคนก็จะมีบุคลิกภาพแตกต่างกัน ดังนั้นเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยนอกจากเรื่องของการทำตัววีเนียร์เนี่ยการออกแบบรอยยิ้มก็มีส่วนเข้ามาที่จะช่วยให้การรักษามันสำเร็จได้ดียิ่งขึ้น ด้วยเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถ่ายภาพ เรื่องของการสแกนฟัน เหล่านี้เนี่ยมันสามารถที่จะโชว์ผลลัพธ์ให้คนไข้ได้เห็นก่อนเลยครับว่าผลที่ออกมาหลังจากทำการรักษาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ทำให้คนไข้แต่ละคน สามารถที่จะเข้าถึงตัวบุคลิกภาพของตัวเองนะครับ สามารถที่จะดีไซน์ได้ โดยที่จะมีคุณหมอเป็นคนที่คอยแนะนำว่าผลการรักษาแบบนี้จะมีข้อจำกัดตรงส่วนนี้นะคะ หรือผลการรักษาแบบนี้อาจจะทำให้การยิ้มหรือการเคลื่อนที่เนี่ยมันมีปัญหาตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับทำให้คนไข้เข้าใจได้มากขึ้นว่าวิธีการเลือกกับ character แต่ละคนเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นได้ทำให้คนไข้เห็นภาพได้ก่อน และนอกจากนั้นเนี่ยปัจจุบันก็ยังมีเรื่องของเทคโนโลยี 3D printer นะครับที่สามารถที่จะสร้างชิ้นงานออกมาได้ตามแบบที่เราออกแบบได้เลย ดังนั้นเนี่ยมันแปลว่าคนไข้สามารถได้ลองฟันก่อนเลยว่าผลที่เขาต้องการเนี่ยความรู้สึกเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับและนี่ก็เป็น เทคโนโลยีที่เข้ามาถามว่าจริงๆเทคโนโลยีเนี่ยมันมีประโยชน์ในส่วนของการทำให้ มันดูทันสมัยหรือเปล่าหรือทำให้รู้สึกว้าวหรือเปล่าถามว่าจริงๆไม่ใช่เลยนะครับเทคโนโลยีเหล่านี้มันมีเพื่อให้คุณหมอ เข้าใจตัวคนไข้มากขึ้นคนไข้ก็เข้าใจว่าสิ่งที่คุณหมอต้องการทำอะไรมากขึ้นและนี่ก็เป็นหนึ่งในการพัฒนาวงการทำให้การรักษาสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นทำให้ ผลการรักษามันสำเร็จนะครับเพราะว่าผลการรักษาไม่ได้สำเร็จแค่การรักษาโรคแต่ผลการรักษามันสำเร็จด้วยทั้งการรักษาโรคและความพึงพอใจของคนไข้ครับผม